สำหรับใครนะครับที่ต้องการตัวเลขที่มีความสัมพันธ์ หรือมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะครับ ขอให้จำไว้ว่าเราจะต้องมีเลข 4 เลข 5 และก็เลข 6 ครับ เลข 3 ตัวนี้นะครับมีความสัมพันธ์และเป็นเลขที่มงคลที่สุดนะครับ และถ้าเกิดเรียงกันนะครับมีความเป็นเศรษฐีได้สูงมากๆเลยครับ เลข4เนี่ยลองสังเกตการเขียนดูนะครับ จะคล้ายกับใบของเรือสำเภาใช่ไหมครับ สมัยก่อนทำการค้าเนี่ยเราใช้เรือสำเภาในการข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับ เพื่อไปทำการค้า เลข4เนี่ยจะเหมาะกับการค้าขายเจรจาต่างๆ การเป็นเซลล์การแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเหมาะมากๆ ต่อไปครับเลข5ครับเลข5พอเราเอาเลข1ถึง9เนี่ยมาเรียงกันใช่ไหมครับเลข5จะเป็นตัวเลขที่อยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าทุกอย่างที่ต้องการความยุติธรรมความมั่นคง หรือต้องการความช่วยเหลือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม หรือแม้แต่บริวารก็ตามเนี่ยเลข 5 จะเป็นตัวช่วยให้เกิดความปรองดอง หรือได้รับความช่วยเหลือง่ายที่สุด และสุดท้ายครับเลข6ครับเลข 6 ตอบโจทย์อยู่ทั้งหมด 4 ด้าน คือเรื่องของการเงิน ความรัก ความสุนทรีในชีวิตนะครับและที่สำคัญเลยเลข6เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานศิลปะและความอาร์ตทุกอย่างเลย ขอให้คุณมีเพียงแค่ 4 5 6 นะครับหรือ 6 5 4 นะครับอยู่ตรงไหนก็ได้ บอกเลยว่าคุณมีโอกาสเป็นเศรษฐีใหม่ได้ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่คุณเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับ Become AIS Family นะครับ ราคาซิมนะครับอยู่ที่ 199 บาทนะครับ พร้อมแพ็กเกจรายเดือนนะครับ เน็ต 5G เต็มสปีดนะครับ โทรทุกเครือข่าย เพียงเดือนละแค่ 456 บาทเท่านั้นครับ